สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้แอดมาขึ้นฮ้านเว้ากับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ เมื่อวานแอดกับพี่สาวได้ไปกราบหลวงตาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพรหมปัญโญเนาะค่ะเนาะ แอดได้ไปขอไอ้เลขทักษะเพิ่นมา แอดได้ลงคลิปไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีผู้เบิ่งอะค่ะ <laughs> ก็แอดได้ลงคลิปไปแล้ว บัดทีนี้ก่อนที่แอดสิกลับ แอดมีเรื่องสิเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ก่อนที่สิกลับเนาะค่ะเนาะ พี่สาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นฟ้าว เพราะจะต้องไปอีกวัดหนึ่งนะคะ ก็พากันกลับ ย่างมาฮอดหม่องรถ แอดก็ไปสัมผัส แอดก็เลยไปสัมผัสเห็นแม่ตะเคียน เพิ่นนั่งอยู่เทิงขอนเพิ่นล่ะค่ะ เทิงต้นไม้ของเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นนั่งแล้วเพิ่นยิ้มมาทางแอด แอดก็เลยเดินตรงลู่ไป พี่สาวก็งงคือกันค่ะว่าแอดไปไส เพิ่นก็ถามว่าแม่นหยังนาง เห็นหยัง หนูคือว่าอันดับแรกที่หนูเห็น หนูเห็นเพิ่นนั่งอยู่ พอเพิ่นนั่งปุ๊บ หนูเห็นเลข 5 ตัวบักใหญ่อะค่ะ ตรงช่องที่เพิ่นนั่งแล้วเพิ่นใส่ขาแบบตีไม้เนาะค่ะเนาะ ตีไม้ ตีไม้ แอดย่างเข้าไป ย่าเพิ่นก็หายไป แอดก็เลยไปเบิ่ง ไปถูเบิ่ง ไปเห็น แอดก็เลยไปเห็นเลข เห็นเป็นเลข 5 โตบักใหญ่หนึ่งเลยค่ะ เห็นเป็นเลข 5 แอดก็เลยถู แอดก็เลยถามว่าถ้าย่าสิให้ แอดก็เลยเว้ากับเพิ่นเนาะ ถ้าย่าสิให้แอด ถ้าย่าสิให้พี่น้อง FC ถ้าย่าสิให้โชคให้ลาภเป็นสะพานบุญกับสู่ผู้สู่คน ขอให้แม่นโตนี้ ขอให้เป็นโตนี้เด้อค่ะย่า แอดก็ถูไป แอดก็ไปเห็น 535 แล้วก็เห็น 55 เนาะค่ะเนาะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและในการรับชมเนาะค่ะ แอดบ่ฮู้ คือว่าแอดสัมผัส คืออันดับแรกที่แอดรู้สึกก็คือ มันสิซาไปทางหน้าเลยนะคะ มันจะตึง มันจะขนลุก ขนลุก แล้วก็หน้าซา แล้วก็ขนหัวลุก คือว่าลุกไปทั้งโตเลยค่ะ แล้วเฮาก็ไปเห็นเพิ่น เห็นเพิ่น ก็วิ่งตรงไปตรงนั้นเลย พี่สาวก็ขึ้นรถแล้ว ด้วยความที่เป็นคนที่ขี้สงสัยแต่ใดแต่ไรแล้วนะคะเนาะ ก็ลองไปเบิ่ง พี่สาวเพิ่นก็นั่งอยู่ในรถถ่า เทิงแอดก็ฟ้าวนำ เทิงห่วงเกรงใจพี่สาว แต่ก็เลยบอกพี่เพิ่นว่า เออ เห็นเลข หนูเห็นเลขค่ะ พอดีย่าเพิ่นมานั่งอยู่ตรงขอน แล้วย่าเพิ่นเอาขาตี ตีไม้ ตีตรงนี้ วงตรงนี้แหละ แล้วหนูก็เลยเข้าไปเบิ่ง หนูเลยเห็นเป็นเลข 535 กับ 55 ค่ะ ถ้าแม่นย่าเพิ่นให้ก็อยากให้หมานๆ สู่ผู้สู่คน ถ้ามีโชคเนาะค่ะเนาะ แอดก็ฝากติดตาม แอดก็บ่ได้หยุดแค่นี้เด้อค่ะ กว่าจะถึงมื้อเลขออก แอดก็หาตัวดีให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนไปเรื่อยๆ ค่ะ แอดก็หวังว่าสุคนสิติดตามแอด แล้วก็เฮามารวมเลขกัน เฮามาวิเคราะห์เลขกันว่าตัวไหนที่น่าจะลงทุนในมื้อใกล้ฮอดมื้อเนาะค่ะเนาะ แอดก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC แฟนช่องทุกผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตามแอด ที่ฮักแอด ที่เมตตาแอด ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ